คนเป็นล้านบอกว่าคุณทำไม่ได้ สู้คุณคนเดียวไม่ได้ ถามว่ามีใครเชื่อหรือเปล่า ไม่มี คนอื่นไม่เชื่อไม่เป็นไร แต่เราเชื่อตัวเอง ประเด็นก็คือ คุณ เห็นตัวเองหรือเปล่า เห็นตัวเองประสบความสำเร็จหรือเปล่า ถ้าไม่เห็น ไม่เกิดขึ้นแน่ๆ แม้แต่คุณยังไม่เชื่อเลยใครจะเชื่อวะ คุณไม่รวยหรอก แล้วก็คุณก็เชื่อเออใช่จริง เออว่ะ เรียบร้อย คนเป็นล้านบอกว่าทำไม่ได้ ถ้าคุณบอกว่าเย็ดแม่กูทำได้ คือจบชนะ แต่ทำไมผมถึงเชื่อมั่นตัวเองว่ากูได้แน่ๆ อยากรู้ไหมเพราะอะไรทำไมผมถึงเชื่อมั่น สาเหตุ เดียวที่ผมเชื่อมั่นว่าตัวเองได้แน่ๆ เพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะกูทำทุกวัน กูทำไม่หยุด ได้วันไหนไม่รู้ แต่ถ้ากูไม่หยุด กูได้แน่ๆ กูได้แน่ๆ ถ้ากูไม่หยุดทำ และกูจะทำจนมันได้ ไม่ว่าจะต้องแลกอะไรก็ตามทำทุกวัน ทำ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  ทำจนมันได้อะ